ครับผมก็วันนี้นะครับก็สนุกสนานมากกับเซ็นทรัลพระราม2นะครับผมได้เจ่อแม่ๆแล้วก็แม่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผม
ใช ครับ รวมถึงก็พวกเราทั้ง3คนเนี่ยก็โหได้ออกมาเจอกันแล้วก็ร้องเพลงกันด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับรวมถึงเซ็นทรัลพระราม2เองก็ทำบรรยากาศได้อบอุ่นด้วยมันก็เลยทำให้แบบบรรยากาศวันนี้ค่อนข้างอบอุ่นมากๆ
ครับผม
ส่วนตัวมาที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าเคยเดินที่นี่มาก่อน
เคยครับเคยเดินที่นี่หลายรอบแล้ว แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่หลังจากที่เขาปรับปรุงใหม่เนี่ยก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับผมก็รู้สึกว่าอย่างที่เขาบอกเลยว่ามีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เรารู้สึกแบบว่าเดินแล้วรู้สึกว่าใกล้ชิดกับความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับผมรวมถึงการปรับปรุงต่างๆ ที่อย่างที่เขาบอกเลยว่ายกระดับจริงๆนะครับผมก็ทำให้รู้สึกว่า มันตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้มางานเปิดตัวเซ็นทรัลพระราม2ในครั้งนี้ครับ
ชมใหม่ชมใหม่
อืม
แต่ละคนเหมือนว่าได้เดินแล้วใช่ไหมคะแต่ละแนะนำโซนไหนหรือว่าชอบโซนไหนเป็นพิเศษ
พี่คิมกันพี่คิม
ของผมนี่ก็จะต้องเป็นโซนแบบว่าช้อปปิ้งด้านบนนะครับก็เป็นโซนที่แบบจริงๆแล้วนอกจากสินค้าที่เป็นแบรนด์เนมนะครับก็จะมีสินค้าที่เป็นแบบว่าแบบเป็นร้านย่อยๆก็เยอะนะครับคือมีหลากหลายมีครบทุกแบบเอาเป็นว่า เซ็นทรัลพระราม2เนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับครอบครัวแนะนำทุกโซนเลยดีกว่าครับผม
Smart Living นะก็สำหรับผมก็ ชวนมา ทานอาหาร
นี่ตามสไตล์เรานะ
ตามสไตล์เด็กอ้วนครับสุดแสนจะอร่อยนะครับผมก็มีตั้งแต่ ระดับ อาหารแบบ
สตรีทฟู้ดเลย
สตรีทฟู้ด จนถึงมิชลินสตาร์เลยนะครับผม
มิชลินสตาร์ก็มี
ครับผม
ก็อยากจะแนะนำเป็น Tops Club แล้วกันเพราะว่า Tops Club เนี่ยมันเป็นที่แรกในประเทศไทยแล้วกันที่มาเปิดคือเป็น Tops ที่นำสินค้าจาก Import จากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาสำหรับคนที่แบบว่าชื่นชอบและหลงรักใน ingredient ของในซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบว่าอยากเอามาทำอาหารพิเศษพิเศษเนี่ยก็ลองมาที่ Tops Club ดูก็ได้ครับผมว่าน่าจะตื่นเต้นแล้วก็ถูกใจทุกคน
สุดยอดครับ
แล้วฝาก การเชิญชวนให้มาเที่ยวหรือว่ามาแวะที่เซ็นทรัลพระราม2
ครับผมก็นั่นแหละครับอยากจะชวนทุกคนมาเที่ยวเซ็นทรัลพระราม2เยอะๆกับโฉมใหม่นะครับเพราะว่าหนึ่งพื้นที่สีเขียว2อาหารก็แบบมีหลากหลายมากมาย3ร้านค้าก็แบรนด์ดังโอ้ยนี่จะให้พูดถึง9ก็
ใช่ อืม
น่าจะยาวเลยนะฮะจริงๆแล้วทุกคนต้องลองมาดูนะครับผม
ใช่ ใช่ก็คือนอกจากที่จะมาช้อปปิ้งมาทานอาหารแล้วเนี่ยเขา renovate ใหม่ไม่งั้นมุมถ่ายรูปก็เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้เวลาทั้งวันอยู่ที่นี่
ใช่
ใช่
ได้เลยครับยังไงก็มากันได้ครับผม
สบายมาก ครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถนนพระราม2เขาก็ขยายถนนเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ถึงตอนนี้ยังสร้างทางด่วนอยู่สร้างรถไฟอยู่แต่ว่าตอนนี้ขับรถมาสะดวกสบายแน่นอนครับรถไม่ติดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ
มากันเยอะครับ
อืม
ที่สำคัญที่นี่เขามีที่จอดรถเพิ่มอีกตั้ง500คันนะครับผม
นี่รู้เยอะเราอ่ะ
รู้เยอะรู้เยอะแล้วครับรู้เยอะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอเค
มาอัปเดตผลงานกันอันนี้เป็น ไงบ้างคะคือห่างหายจากอีเวนต์ไปพักนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างกับ การกลับมาอีเวนต์แบบหลายๆช่องทางอะไร
ก็เราจริงๆเราเข้าใจทั้ง จากเหตุการณ์สถานการณ์ด้วยแหละครับผมที่บอกว่าต้อง ระวังตัวกันนะเนาะตอนนี้ก็เริ่มเบาขึ้นเริ่มดีขึ้นพวกเราเองก็เริ่มกลับมารับงานทำงานกันแล้วนะครับผมรวมถึงการสร้างผลงานด้วยก็หวังว่าในอนาคตก็คงจะได้เจอกับพวกเรากันบ่อยขึ้นสำหรับแฟนๆครับ
ครับผมก็ดีใจมากครับที่ได้เจอทุกคนวันนี้นะครับผมก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้ได้มากับพี่ๆแบบนี้ครับผมก็
อืม
นะฮะไว้เจอกันงานหน้านะครับแล้วก็พวกเรา3คนก็จะมีโปรเจกต์สุดพิเศษไว้ รอรับทุกคนอยู่นะครับผม่
ใช
แล้ว
โอเค
วันนี้น้องไม่สบายเป็นยังไงเอ่ย
เออ
อ๋อจริงๆแล้วเหมือนกับคุณหมอเขาห้ามใช้เสียงเลย2อาทิตย์
เออเออ
แต่ผมก็ยังดื้อนะครับมายืนสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปร้องเพลงแบบเมื่อกี้นะครับถ้าคุณหมอเห็นคงตีตายนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับ The Show Must Go On ผมก็อยากจะสนุกไปพร้อมๆกับทุกคนครับ
อืม
อันนี้ขอถามเรื่องตอนนี้ค่ะก็คือเรื่องของวงการเพลงเนาะก็กลับมาคึกคักอะไรอย่างเงี้ยT-Pop ไทยอะค่ะกลับมาคึกคักแล้วรู้สึกยังไงบ้างตรงนี้ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ด้วยแล้วก็เป็นเหมือนแบบจริงๆก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มแรกๆสักเนาะ
อ่ะคอปเตอร์มา T-Pop เราหน่อย
ไม่เป็นไรครับ
โอเคงั้นก็ผมรู้สึกว่าดีใจครับผมที่ T-Pop กลับมาคึกคักนะครับผมแล้วก็เราหวังว่าก็เดี๋ยว T-Pop เราจะโด่งดังระดับเอเชียระดับโลกในอนาคตนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆวงแล้วกัน
ครับผม
แล้วในเราจะได้ มีทั้งเดบิวต์ทั้ง comeback ทาง BKC เนี่ยจะมีการ comeback หรือว่ามีเพลงผลงานให้เราได้ดูกัน
มีครับมีครับมีแน่นอนครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามเลยเพราะว่าเราก็ซุ่มทำกันอยู่ซึ่งเสร็จไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับน่าจะเกิน
มีแน่นอน
50% แล้วด้วยเพราะงั้นก็รอติดตามแล้วกันครับรับรองว่า
เกินไปเยอะแล้วฮะ 50% เกินไปเยอะแล้ว
เหรอ
ครับผม
เกินเหรอก็ให้เขาแบบว่าตื่นเต้นไง
อ๋อโอเค
ก็ถ้าตีว่าเพลงเสร็จแล้วก็ 50% ได้เพราะว่ายังเหลือ MV ไง
นั่นแหละครับตอนนี้คือสรุปง่ายๆคือเพลงเสร็จแล้วเหลือกำลังคิดคอนเซปต์ MV กันแล้วก็เดี๋ยวเริ่มถ่ายทำครับผม
spoil ได้ไหมคะแนวเพลงเป็นยังไงเพลงเนื้อหาเป็นยังไง
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ตอนที่เราเป็น SB5 คงไม่เคยจะได้ทำอะครับ คือ SB5 คอนเซปต์วงมันคือการรวมพลังอะเนาะความสามัคคีของวงความเป็นพวกเราทั้ง 5 คน แต่พอมันเป็น unit ย่อย 3 คนเนี่ยเราก็จะทำคอนเซปต์ที่มันแตกต่างออกไปแล้ว มันจะเริ่มพูดถึงความรักมากขึ้น มันจะเริ่มพูดถึงความรู้สึกของคนที่อกหักมีแฟนหรือว่าสมหวังในความรักบ้างหรือเปล่ามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
โอ้นี่ spoil เยอะนะรอติดตามแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงรับรองว่า ได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของพวกเราทั้ง3คนครับ
ผลงานเด่นมากแต่ละคนก็ตอนนี้ก็คือเหมือนมีงานที่เป็นส่วนตัวที่เป็นงานเดี่ยวอะไรเงี้ยค่ะแต่เราจะอัปเดตหน่อยว่ามีงานอะไรกันบ้าง
คือ
เราจะได้เอางี้งานซีรีส์ของแต่ละคนนะคะเราจะได้มีโอกาสได้เห็นเมื่อไหร่อะไร
คือจริงๆมีนะครับ แต่ว่าเรา ไม่สามารถจะบอกได้ว่าไปโผล่ตรงไหนนะฮะจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ผมจะไปโผล่ตรงไหนนะฮะก็ยังไงก็ฝากติดตามนะฮะผมก็เหมือนตุ่นครับตอนนี้ <laughs> ที่ผมโผล่นะครับ แต่จริงๆแล้วเรามีทั้งเพลงมีทั้งซีรีส์นะครับให้ทุกคนติดตามเพราะฉะนั้นอดใจรอนะครับ มันไม่ ได้นานเกินเอื้อมนะที่ทุกคนจะรอ
มันน่ารักอะผมชอบคำว่าตุ่นมากเลย
<laughs> นะครับผม
รอแล้วกันครับรับรองว่าพวกเรากลับมาแน่นอนครับ
มีแน่นอนมีแน่นอน ครับผม
งานรบกวนฝาก ช่องทางติดตามแล้วก็ฝากผลงานที่เราจะได้
ครับผมณตอนนี้ก็ฝากพวกเราแล้วกันนะครับติดตามผลงานของพวกเราก็ที่ทุกช่องทางของค่ายเราอะไรกันนะครับก็ Star Hunter Entertainment นะครับทุกๆช่องทางครับ
ฝาก IG ด้วยครับ
ติดตามได้
BBSJTR ครับผม
CC Copter ครับ
คิมอนจุดดีเจครับผมไม่ได้ฝาก IG ตัวเองมานานแค่ไหนเนี่ย ครับผม
ค่ะ
ครับ
Welcome to Star Society.